วันนี้ take two มาแก้มือ ไป Berat ดูตารางเวลามาแล้ว ว่าจะต้องมีตอนเจ็ดโมงครึ่ง ไปขึ้นเลยแล้วกันไม่ต้องถามละ นี่ไงเขาเขียน confirm Berat รถค่อนข้างโอเคมาก รถออกตรงเวลาเจ็ดโมงครึ่งเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อ เขาออกตรงเวลาด้วยเนาะ
วิธี ทำไมมันเขียนว่า
ฮะ
สิบสี่จุดห้าศูนย์อ่ะ
เฮ้ย นี้ลงรถตู้ตรงนี้ แล้วเราก็เลยกำลังงงว่าเราจะไปทางไหนดี ทันใดนั้นเองก็มีราชรถมาเกยเรา แต่ในแผนที่นะมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ ต้องเดินไปอีก กำลังจะเดินไปปุ๊บมีรถเมล์วิ่งเข้ามาอ่ะ ก็เลยเดินมาถามเขาดูว่าจะไปในเมืองไหม บอกว่าไปไป
เดี๋ยวเวลาเที่ยวจำกัด แค่รอบรถ สิบสี่จุดห้าศูนย์ น
โอ้ เวลารถกลับจากที่เนี่ย Berat ไป Durres เนี่ย เที่ยวสุดท้ายอ่ะ บ่ายสองห้าสิบ โอ้ย ตรงนี้เราอยู่ bus terminal ของ Berat นี่ไงปราสาทตรงนี้เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไป บนรถเมล์คนเยอะมากเลย ลงรถเมล์แล้ว ทีนี้แหละ ไม่รู้จะไปทางไหน หาที่กินก่อน อุ้ยมีโบสถ์แบบนี้ด้วยอ๋อมัสยิดสิเนาะ มัสยิดไม่ใช่โบสถ์ ภูเขาลูกนั้นก็น่าไปนะ แต่เราต้องไปลูกนั้นก่อน มาสะดุดกับไอ้ไก่ย่างนี้ สะดุดกับร้านไก่ย่าง <laughs> ตอนแรกนึกว่าไม่มีที่นั่ง อุ้ยมีพิซซ่าด้วยอ่ะ โอเค โอเค นี่วิธีการสั่งแบบมั่วมาก
อ่านไม่ออกอ่ะ
มีนี่ไงเวลาเราหาห้องน้ำอ่ะก็มาเข้าห้องน้ำที่ร้านอาหารได้ มีอควาเรียมด้วยอ่ะ เขาเสิร์ฟมาได้เป็นแบบนี้ มีอันนี้จานหนึ่งกับอันนี้จานหนึ่ง เมื่อกี้สั่งอันเนี้ย
เมนูสอง
เมนูสองซอสโคสิเนี่ย แล้วก็
อ๋อแล้วมันคือซอสเหรอ
มันคือซอสใช่ไหมมันกลายมาเป็นซอสอย่างเดียวอ่ะ
อ่านว่าซอสเหรอ
เขากินซอสอย่างเดียวได้ด้วยเหรอ ตัวเองสั่งอันนี้ไปใช่ไหม
อืมเบอร์สี่
เซาแฟลกอะไรเนี่ย เซาแฟลกก็คืออันนี้เอ๊ะแต่มันก็เหมือนโดเนอร์เลยอ่ะ
คือ
ต่างยังไงอ่ะ อันนี้ไหม ลาในเนี่ย
ราราเชียน มิชิเนี่ย
เออ เอาไหม มันเยอะไปไหม กินซอสอย่างเดียวก็ได้อะ สั่งซอสมาทำไมวะ French fry จิ้มซอส จิ้มไก่ มันต่างกับโดเนอร์ยังไงอ่ะ มันก็เหมือนกันนี่ เหมือนกันเด้อเลยเหรอ
แล้วดันมาเอาซอสอยู่บนบนด้วย
นึกว่าอะไรสักอย่างที่มันเป็นซอส <laughs> อ๋อ หรือว่าเขาต้องสั่งไก่ก่อนวะ เราค่อยมาจิ้ม
แต่ซอสนี่ก็เหมือนกับที่เคยเคยกินนะ
อืม เมื่อกี้สั่งซอสเฉยๆ อันนี้สั่งไก่เฉยๆ
ไม่รู้มันคืออะไรบ้าง
สั่งแบบมั่วมาก ตอนแรกสั่งอันนี้ ซอสเนี่ย ได้อันนี้ แล้วก็ซันฟรังเนี่ย ได้อันนี้ โอเคสุดเลยนะ สุดท้าย
ลาเซียน
ลองสั่ง อันเนี้ยเหรอ
อืม
ลาเซียนเนี่ยเหรอ
เออ ลาเซียนมิชิ
สามร้อยเองเหรอ
สามร้อยแต่เป็นไก่เฉย
ได้อันนี้ กลายเป็นไก่เฉยๆได้ไงวะ
ๆอ่ะเราจะได้รู้แล้วลาเซียนก็คือไก่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปจิ้มอีกทีนึงจะได้ได้ผักได้ขนมปังมาใช่ไหม
ได้ ได้ขนมปังเฉยๆ
<laughs> แล้วเราเดินไปที่ร้านข้างๆแบบเบเกอรี่อ่ะ ป้าขอซื้อขนมปังหน่อยอย่างนี้ได้ไหม
แต่ว่าไก่เขาถูกมากเลยนะ ไปร้านไหนก็ได้ไก่เยอะ
เออไก่ถูกมาก ทั้งหมดนี้ร้อยบาท แล้วเราจะกินหมดไหมเนี่ย
มันหมดก็
แบ่งใส่ถุงได้ป่ะ
เอาไปอย่าง
เอากระดาษห่อนะ ไม่มีช้อนด้วย
อืม
เฮ้ยเราเอาอันนี้ออกไหม
มีไก่ย่าง
แล้วเดี๋ยวเราเก็บไอ้กระดาษนี้ไว้ไหม เผื่อว่าเราจะห่อไก่กลับบ้าน ไม่ใช่ว่างกนะ กินไม่หมด ในที่สุดก็หมดสักที สามจานแบบแรนดอม จริงๆยังไม่หมดหรอก เก็บกลับบ้าน มีแพ็คกลับบ้านด้วย
อืม
จ่ายไป
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบเล็กกี่บาท
สองร้อยห้าสิบบาท
โอ้
คุ้มมาก
แพงที่โค้กอะแหละ
หกร้อยยี่สิบเล็กสี่สิบบาท
สี่สิบบาทเนี่ย กระป๋องเล็กนิดเดียวแถวบ้านเราแค่สิบกว่าบาทนะ <laughs> เออที่เนี่ยแปลกมากเลยไก่โคตรถูกอะ แต่โค้กโคตรแพงอะ
ก็โดยรวมก็โอเค ราคาที่จ่ายได้ เดี๋ยวไปประเทศแพงกว่านี้จะได้มีมานั่งกินแบบนี้ไหม
คงไม่ได้อะ
เองก็ต้องแพ็คอาหารมาเท่านั้น
เออ มัสยิดใช่ไหมเนี่ย ทรงรูปร่างแปลกๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นกัน ทำไมแถวนี้สวยจัง เดินมาได้สักระยะหนึ่ง
มีแค่เชื่อจี เอาเสื้อกันหนาวมาเยอะนะป่านนี้แบกเต็มกระเป๋ามีแต่เสื้อกันหนาว
อ้าวก็ตอนเช้ามันหนาว ตอนนั่งรถยังหนาวเลย
หนาวแค่แป๊บเดียว
คนเรามันทนคนละแบบ ขึ้นทางนี้
ตอนอยู่ยุโรปอ่ะ เผื่อทุกวัน กระเป๋าตุงทุกวัน
เข้าป่าแล้ว เดี๋ยวถอดเสื้อดีกว่า อันนี้นักท่องเที่ยวแน่นอน เพราะว่าใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้น
เห็นไหม เข้าถึงขั้นนี้เลย
เป็น เป็นยูนิฟอร์มของนักท่องเที่ยว
เอายังเผลอจิตตกไปใส่ไข่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
กำลังดู
เดี๋ยวนะ
มันกำลังแบบว่าปรับอุณหภูมิตรงนี้
เออ มันทำยังไง
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นทางเข้าฟรี
แต่ไม่ฟรีจะได้ เพราะเดินมาตั้งไกลแล้ว
เออว่าแต่เขาเขียนทำไมอ่ะ แสดงว่ามันมีไม่ฟรีด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เราก็ลืมดูไป
คนปักแผนที่ประเทศนี้ชอบบรรยายเพิ่ม ให้เราหลงกล
โอ้วิวเริ่มสวยแล้ว ถึงแล้ว ทางเข้า ทางเข้าแบบฟรีเขาบอก เอ๊ะ แล้วทางนั้นมันอะไรอ่ะ คงไม่ใช่มั้ง ทางนี้แหละ โอ้วิวตรงนี้สวย จุดเช็คอิน โอ้โห เป็นวิวแบบเดินได้ทั่วทิศเลยเนอะ คือวันนั้นน่ะที่ไป Historical Museum ที่ทีราน่า แล้วเห็นมันมีชื่อคำว่า Berat อยู่ ก็เลยจำชื่อนี้ได้ ว่า เอ๊ะ มันมีที่เที่ยวอะไรไหมนะ ก็เลยมาค้นดู ปรากฏว่า โอ้โห สุดยอดมากเลยที่เนี่ย ดูวิวดิ เดี๋ยววันหลังมาอีกดีกว่าเนาะ โอ้โห สวย โอ้โห โอ้ยกล้าเดินด้วยอ่ะ มันหวาดเสียวไหม ฮะ
แคบนะมันก็กว้างนี่ ถ้าแคบๆถึงไม่กล้าเดิน
อ๋อเหรอ เหรอ ไปมั่ง <laughs> ให้ออฟเป็นหนูทดลองก่อน <laughs> เออ กว้างดีว่ะ โอ้ วิวสุดยอดเลยอ่ะ
ก็ไอ้ตรง ตรงกำแพงริมทะเล ตรง Durres นั่นน่ะ มันน่าจะแค่ครึ่งหนึ่งของอันนี้เองมั้ง
ไม่ถึงครึ่งอ่ะ แค่ แค่นี้เองเนี่ย แค่นี้เอง
ถึงจะบอกกว้างแต่เราก็พยายามเดินชิด
<laughs> มีแพะอยู่ตรงนั้นด้วย โห มีประตูเมืองล้อมรอบเลยเนาะ
มีทางเดินขึ้นตรงนั้นด้วย มีสองทาง
เขาไม่ข้ามด้วยอ่ะ มาทางซ้ายดีกว่า
อันนี้น่าสนุก
เขาไม่ห้ามด้วยแหละ ไม่มีใครมาห้ามด้วย
เหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่หัวหน้าแก๊งยากุซ่าจะกล้าก็ต่อเมื่อมีลูกน้อง ถ้าไม่มีลูกน้องเมื่อไหร่ ก็จะขี้ขลาดทันที เอ้ยไม่หมายหมายถึงว่าเปรียบเทียบ
โอ้โห โอ้ย ตรงนี้เขาขับรถมานี่นา เอ้า นี่คือทางเข้าอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขา เขาเสียค่าเข้าป่าวะ ไม่เสียใช่ไหม
เออทำไมมีป้ายด้วย
เอาตายหาแล้ว ถ้าเสียค่าเข้าแล้วพวกโรงแรมนี้ทำไงอ่ะ
เออ เสียค่าเข้าก็ไม่ควรมีโรงแรม
ค่าเข้าสำหรับรถมั้ง โห สุดยอดมาก
ดีดีมาก
ขึ้นอีกทางหนึ่ง ขึ้นเขาพระวิหาร โหมีหลังคาโค้งด้วย ลอดหลังคา ลอดอุโมงค์
ไม่มีทางไปต่อแล้ว
อ้าว ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้เหรอ
แสดงว่าตรงนั้นต้องไปเดินขึ้นบันไดนู้น
แสดงว่าเราต้องลงไปแล้วก็ขึ้นบันไดนู้น
หรือเราต้องกระโดดไปทางนู้น
เออไหม
เดี๋ยวไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไต่ตรงนี้ไปได้เลยเนี่ย อุ๊ยมีม้าด้วยอ่ะ ม้า ม้า
นะ
ม้าทำไมแคะจัง
มาไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไต่ตรงนี้ไปเอาไหม
อืม ไม่มีไป ไม่มีประวัติบอกเลย เฮ้ยมีข้างบนนะเตียงปีนขึ้นไป
เหรอ ไม่มีอะไรให้ยืนนี่
จะได้พิชิตยอด
ไม่เป็นไร <laughs> เราไม่ได้ต้องการพิชิตยอด เราต้องการความปลอดภัยและวิวสวย บันไดนี้ดีจังเลยเนาะ ดูแข็งแรงเนาะ เนี่ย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 ดูดิ เนี่ยคาราจา Berat welcome เก้าโมงถึงหกโมงเย็น ticket สามร้อย
เดินขึ้นมาทางเส้นทางธรรมชาติได้ไงอะมาทางเส้นทางธรรมชาตินะไม่เป็นไรแอบเข้าประเทศได้
ทำไมเราเดินขึ้นมาได้อะ ตรงนี้นะเป็นจุดชมวิวที่เขาปักเอาไว้นะ
โถ่เอ้ย
จุดชมวิวที่เขาปักเอาไว้ เฮ้ยตัวเอง พอแล้ว ที่อย่างเงี้ยล่ะ มันไม่ได้มีอะไร
อ๋อเนาะ <laughs>
แหมที่อย่างนี้น่ะ ยอมเสี่ยง ที่ก่อนหน้านี้อันนี้บ่นจัง กำแพงเมืองล้อมรอบเลยเนาะ
อืมถ้าพูดถึงคำว่า castle อย่างนี้เรียกว่า Berat Castle ใช่ไหมอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องมีตึกใหญ่ๆแต่แค่ว่าเป็นกำแพงล้อมรอบ
ฮัลโหล
Sorry, here.
อ่ะนี่คือ
Moment. Here is Church Maria
อ๋อโอเค
อ๋อ
Nicola Elena Acropolis Panorama finish here.
โอ้โห
อ๋อเฮีย
Here, come.
<laughs> โอเค โอเค
ไอไอวิว
thank you
It's good, the church.
โอเค thank you
Sorry. You are from?
I I will walk around
Okay.
thank you
Thank you
เราจะดูวิวทางนี้ไงเนี่ยทางนี้ไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องตามเพราะเรามีแผนที่
เขามาเชิญชวนเรายิง
เขาก็เดินกลับไปเห็นปะเราทำเป็นดูวิวไปก่อน จีอะดูคนคนหนึ่งอะที่เป็นชาวอเมริกันอะเขาเที่ยวมาสิบกว่าปีเออยี่สิบสามสิบปีได้แล้วอะแล้วเวลาเนี่ยมีคนเชิญชวนแบบเนี้ยเขาก็ไปเหตุผลเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้แล้วมีคนเชิญชวนเขาก็ทำเป็นพูดพูดพูดแล้วคนเขาก็พาไปนู่นไปนี่ไปนี่ก็คือเขาไม่ได้หลอกลวงอะไรหรอกแต่แค่ว่าก็เราอยากจะเดินของเราเองเรามีแผนที่ของเราเราไม่จำเป็นจะต้องมีใครมานำใช่ไหมแล้วมันไม่จำเป็นไงแต่แต่คนที่พูดภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยเขาก็จะคุยไงแล้วทีนี้เคล็ดลับของคนพวกเนี้ยคืออะไรรู้ป่ะเขาก็จะไปทางนี้สิทางนี้มันมีโอ้โหวิวสวยมากเลยแล้วทีนี้เราก็จะแบบปฏิเสธพอเราปฏิเสธปุ๊บแล้วเขาก็จะอุ๊ยเหยื่อจะหลุดมือว่ะทำไงดีเขาก็จะถามคำพูดว่า
อืม อืม Where you from?
นี่นี่นี่คือ keyword ถ้าเขาถามแบบนี้มาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องไปตอบ จี้ไม่ตอบ
เออ คนทั่วไปเขาถามทำไม
ไม่ตอบ มันไม่ใช่วิสัยอะจะบอกว่าไม่ friendly เราเสียมารยาทก็ไม่เป็นไร ก็ได้ใช่ ฉันเสียมารยาทฉันมารยาททราม โอเค ด่ามาเลย แต่ฉันไม่ไป
เออ ใครจะพูดไงก็ช่างความปลอดภัยต้องมาก่อน
เนี่ยดูดิแม่น้ำมัน น้ำมันน้อยมากเลยเนาะ
อืม มีแต่หัวใหญ่ขนาดนี้
เอาว่ามันเป็นภาษาอิตาลีไหม คอนสแตนดินีมาแมท
เออเนี่ยไอแมทนี่แปลว่ารูปปั้นหรือเปล่า
เราไว้ใจใครไม่ได้ เที่ยวเองก็ได้ไม่เห็นต้องมีคนมานำเลย อ๋อ นี่ไง นี่เขาเขียนเนี่ย คอนสแตนดินี first เหรอ the first match
อ๋อ เหมือนเป็นจักรพรรดิผู้ก่อตั้งโรมันตะวันออก
เหรอ
ก็พื้นที่เนี่ยเคยเป็นพื้นที่ของโรมันตะวันออกมาก่อน
อ๋อ อ๋อ
ก็คือศูนย์กลางอยู่ที่อิสตันบูลตุรกี แล้วก็นี่ก็ใกล้ๆตุรกีอยู่แล้วใช่ไหมก็เคยอยู่ในอาณาเขตมาก่อน
รู้สึกเราเราจะใช้เวลากับที่นี่เยอะนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ชอบใช้เวลากับที่แรก ๆ เยอะไปหน่อย
มีที่อื่นด้วย
มี ก็ภูเขานี้มันใหญ่ เห็นไหมแล้วถ้าเกิดว่ามีคนพาเราเดิน แล้วเราจะมาเจอสถานที่แบบนี้เหรอใช่ไหม เขาก็ต้องพาไปสถานที่ที่แบบนักท่องเที่ยวเขาไป เราก็เดินของเราเองได้ ตรงนั้นไม่ค่อยกล้าเดินว่ะ ไม่ค่อยคุ้ม แค่นี้แหละ ใครมาก็ฝากเดินไปหน่อยแล้วกันนะ วิปีนบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็ชินเองแหละ วิวิแคบอะ <laughs> ผมไม่ต้องขึ้นมาหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีอะไร มันเดินไม่ได้ไม่ใช่หรอก วิวิหวาดเสียว
เอากล้องสิ
หวาดเสียว
นี่นี่ดู เวลาคนหวาดเสียวลง
เฉย
เอ้าเมื่อกี้ยังอุ้ยหวาดเสียว ไอ้พอหน้ากล้องปุ๊บเก่งเลยอ่ะ
โอ้โหมองไปข้างหลังสิ สวยมากเลย
โอ้ เออพาโนรามา ไอ้ที่ไอ้คนนั้นมันพยายามชวนชวนว่าพาโนรามาเชิดเชิดนี่ยังไงคือมาเองก็ได้
เออ เข้าไม่ได้ Church of Trinity โอ้โห ใหญ่มากเลยเนาะ ดูดิ ใหญ่มาก ตรงนี้ทางตัน ตรงนี้ทางตัน โอ้โห ไอ้ยะ โอ้ โอ้ไม่ โอ้โห สุดยอดอะ สุดยอดมาก เป็นวิวที่แบบ สุดยอดจริงๆ เพราะว่าเดินมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะ ไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่คือแบบไม่ได้ปีนแบบเยอะอ่ะมันไม่ได้ชันมากไง
อ๋อ ไม่ได้สมบุกสมบันแบบไอ้
เออ
ไดตีวันนั้น อืม
โอ้ เดี๋ยวนะ The Church of Saint Trinity สิบสามถึง อะไรอ่ะ สิบสี่ Century
คศพันสามร้อยถึงพันสี่ร้อย
พันสามโอ้
หกร้อยถึงเจ็ดร้อยปี
โอ้โห
ทรินิตี้ก็คือสามใช่ไหมก็คือสามองค์
อืม นี่สามองค์ โหยตรงนี้สวยมาก วิวแบบโอ้ my god มาก โอ้โห เดี๋ยวตรงนั้นอย่าเพิ่งไป เราเก็บไว้กินทีหลัง ตรงนี้เขาเหมือนแบ่งเป็นห้องๆเลยเนาะ
อืม
เนี่ยเป็นห้องห้อง
คงเป็นส่วนของปราสาท
ทำไมมันยัง รู้สึกมันยังดีอยู่เลยอ่ะ เนี่ย มันยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะ เข้าได้ด้วยเหรอ เอ๊ะ ทำไมมันมีเหล็กอยู่ด้วย แสดงว่าเขามาต่อเติมแน่เลยเนาะ เมื่อก่อนมันไม่มีเหล็กนี่ เหมือนกับว่าเขาเอามาดามอ่ะ เนี่ย
อ๋อ
หรือว่าเขาเอาก้อนหินมาเรียงเรียงเรียงกันหรือเปล่า
ก็ใช่ใช่
เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนสร้างใหม่เลยอ่ะ เนี่ยเนี่ย
เออ มันอาจ
ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันยังดูดีอยู่เลย
มันอาจจะเหลือเสาอยู่บางต้น
เออแล้ว
แล้วเขาก็เอามาเติมบางส่วนให้มันดูเป็นตึก เพราะว่าถ้ามันเหลือแต่กองก้อนหินเราจะไปจินตนาการได้ไง
โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นของเก่าของให้
ใช่
อันนี้ อันนี้ของเก่าหรือของใหม่ เนี่ย เหมือนเก่าเลยเนอะ
เออ
อันนี้มันเหมือนมีแบบรอยไหม้อะไรสักอย่างอ่ะ เนี่ย
เหลือไฟลุนให้มันไหม
เนี่ยเขาเอามาก่อใหม่แน่ๆ เพราะหินดูใหม่มากอ่ะ หินพวกนี้ดูใหม่มาก ปูนก็ใหม่มาก แล้วมีเหล็กด้วย แสดงว่าต้อง อู้ โอ้โห เข้าได้ไหม ออฟไปก่อนเลย <laughs> รักออฟมาก
นู่น
เปิดประทุนด้วยนะเนี่ย อ๋อ มีมาตั้งแคมป์ตรงนี้นี่เอง มิน่าละมันถึงมีไม่ไหม้
โอ้ตรงนี้ก็สวย
โอ้โหตรงนี้สวยมาก
นะ
มีแบบสวยกว่า อันนี้ก็สวยกว่า อุ้ย อันนี้ก็สวย อะไรอย่างงี้
อ๋อ มีขั้นกว่าไปเรื่อย
โอ้โห ตรงนี้สวยกว่า สวยแบบ น่าจะพีคที่สุดแล้วป่ะ ออฟหายไปไหนอ่ะ อ้าว ตัน ออฟหายอ่ะ ออฟหายไปไหนอ่ะ หรือว่าหายไปไหน
การ
เหรอ
อันนั้นเลี้ยวซ้ายไปก็คือต้องปีนขึ้น
อ๋อ
ข้างบน
ตันหมด เอ๊ะ ทำไมตรงนี้ไม่มีต้นหญ้า ตรงนี้เขาเขียนว่ามอส ฮิปนิเหรอ นาเปอร์ มัว แปลว่าอะไรไม่รู้นะ ห้ามขึ้นหรือเปล่า ฟอร์ทีซ่า วอเตอร์ ซิสเทน เอ๊ะ อันนี้รูอะไร รูระบายน้ำมั้ง โห ทำไมมันใหญ่ได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เดินได้อีกเหรอเนี่ย เดินมาถึงตรงไหนเนี่ย อันนี้เขาให้เดินไปไหน เขาเขียนว่า cistern อ๋อ อันนี้แน่เลยเนอะ โห มันคงเข้าไม่ได้ใช่ไหม ไม่กล้าเข้าอ่ะ <laughs> เหมือนมันเข้าไม่ได้ด้วยแหละ ไปแค่ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็ โห แล้วอย่างนี้เขาไม่กลัวคนตกลงไปเหรอ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ หอหอย อุ๊ย เฮ้ย เหมือนที่เราไปที่ตุรกีเลยอ่ะ ทางน้ำใต้ดินมืดๆเหมือนกันเลย อันนี้ตกลงไปได้เลยนะ โอ้โห
อืม
ถ้าเกิดไม่ได้มีเวลาน้อยอาจจะแบบสำรวจเยอะกว่านี้ แต่วันนี้มีเวลาน้อย ฮัลโหล <laughs> ไม่ยอมมา ตรงนี้เหมือนเป็นที่โอเปเรตเขาเนาะ ผู้ดูแลอะไรอย่างงี้ไหม มะนาวโซดา
อืม
ราคาเท่าไหร่
ก็อะไรดี ร้อยห้าสิบเล็กห้าสิบบาท
ก็แพงกว่าข้างล่างนิดหน่อย
ข้างล่างร้อยยี่สิบเล็กใส่สี่สิบก็เป็นธรรมดาของยุโรปอยู่แล้วไซส์เล็กมักจะแพงเท่ากับขวด
อืม
ขวดลิตรเลยอะไรเงี้ยก็
อืม
นานๆกินทีไม่ซีเรียส
อืม